สาม วิธีการตั้งเป้าหมายในชีวิต การตั้งเป้าหมายในชีวิตเป็นกระบวนการที่ช่วยให้คุณมีทิศทางและจุดหมายในการดำเนินชีวิต นี่คือ สาม วิธีการ การตั้งเป้าหมายที่สามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ หนึ่ง ใช้เทคนิค สมาร์ท เพื่อตั้งเป้าหมาย S เป็นการตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง คุณควรรู้ว่าคุณต้องการอะไรอย่างชัดเจน M เป้าหมายของคุณควรมีการวัดผลได้เพื่อให้คุณติดตามความคืบหน้าความก้าวหน้าได้ A เป้าหมายของคุณควรเป็นเป้าหมายที่สามารถบรรลุได้ คุณต้องมีทรัพยากรหรือความสามารถที่จะต้องบรรลุเป้าหมายนั้นๆ R เป้าหมายของคุณควรเกี่ยวข้องกับคุณและสิ่งที่คุณต้องการบรรลุในชีวิต T เป้าหมายของคุณควรมีกรอบเวลาเพื่อให้คุณมีแรงจูงใจในการดำเนินการและบรรลุเป้าหมายนั้นๆ สอง แบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อย เริ่มต้นด้วยการแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆของคุณออกเป็นเป้าหมายย่อยที่เล็กลงและง่ายดาย เพื่อให้การบรรลุเป้าหมาย การกระทำของคุณเป็นไปได้อย่างง่ายดาย การกระทำเช่นนี้จะทำให้การบรรลุเป้าหมายดูเป็นไปได้มากขึ้นและช่วยให้คุณไม่รู้สึกท้อแท้ มีการกำหนดกิจกรรมหรืองานที่ต้องทำเพื่อบรรลุแต่ละเป้าหมายย่อยและทำตามแผนที่วางไว้ สาม ติดตามความคืบหน้าและปรับเปลี่ยนเป้าหมาย มีการจดบันทึกความคืบหน้าของคุณเพื่อตรวจสอบว่าเพื่อตรวจสอบว่าคุณกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ ใช้แอปหรือสมุดบันทึกเพื่อช่วยให้คุณตรวจสอบได้ พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนเป้าหมายของคุณตามสถานการณ์หรือความสนใจที่เปลี่ยนแปลงไป